สบายดีพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องสิงห์พาน้องสิงห์มา ให้อาหารปลา เออ
สิง
FC FC
สิง
FC มา
ครับ
ครับผมสวยๆครับผมสวยๆนู่นพี่ใหม่เอาอะไรมาฝาก
สวัสดีครับยัง สวัสดีครับก่อน เออ
เอ้ยทำเป็นเมิน
สวัสดีครับก่อน
บายบาย
บ๊ายบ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 าย
บายแม่น้องสิงห์ก็สิพาน้องสิงห์กลับบ้านแล้วเนาะพี่น้อง ชึกชึกชึก นู่น กลับไปทางโน้นลูก จ้ะไหนบ้านอยู่ไหน ย่างเก่งพี่น้อง เพิ่นตั้งแต่ย่างได้ ตั้งแต่เฮียนย่างจนเฒ่าปานนี้ยังบ่เคยให้อุ้มเลยพี่น้อง นอกจากว่า เมื่อยแฮงจนย่างบ่ไหวแม่น้องสิงห์สิพาย่าง อ้าว กลัวอะไรครับ กลัวอะไรลูก อู้รถมาเหรอ ไม่ต้องกลัว พี่น้อง บรรยากาศสิให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศ ตรงนี้ก็สิเป็นสถานที่ย่างเล่นนะพี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็นสระว่ายน้ำพี่น้อง มาเล่นน้ำได้สะอาดสะอ้างสระใหญ่ใหญ่ คือว่า หมู่บ้านนี่อยู่ก็ดีพี่น้อง สบายสบายสะดวกสบายเลยย่างออกไปนี่ก็คือติดตลาดเลยพี่น้อง ตลาดสดกับบ่ใหญ่ดอกที่ แม่น้องสิงห์เคยรีวิวให้เบิ่งเนาะ อันนี้ปั๊มน้ำสระว่ายน้ำพี่น้อง โอ้ พี่รปภเพิ่นมาเปิดไฟ6 โมงกว่า
โอ้กลัว
อุ้ยกลัวคางคกเหรอครับ ดูสิ โอ้พี่น้อง ลืมบอกพี่น้องหมู่บ้านนี่ มีอยู่ประมาณ80หลังคาเนาะ80หลัง ใหญ่โตพี่น้อง สวัสดีค่ะ อันนี้ทางเขา เดินทางกลับบ้านแล้วเนาะพี่น้อง ตาน้องสิงห์วิ่ง วิ่งเร็วๆฝนมืดแล้ว อันนี้นะสโมสรพี่น้อง คางคกหลายหลาย ฝนตกอย่างน้อยเนาะ น้ำจนเต็มเลย ฝนตกคู่มื้อ ฝนตกดีหลาย น้ำเต็มสระเลย เลิกได้พี่น้อง อันน่ะ น่าสิถึงหน้าอกแม่น้องสิงห์เลยนี่ น่าสิได้ประมาณเมตร 50 เลยล่ะพี่น้อง เลิกเลิก
ป้า ป้า ป้า
ครับ
ป้า
ไป เดินเลย วิ่ง อุ้ย คุณพ่อของน้องพี่เจน พี่เจนเนาะ อะไรครับ ธงชาติ เว้ายังบ่ชัดพี่น้อง เว้ายังบ่ถ่อง โชว์ โชว์ นั่นคือธงชาติ <laughs> มักฟังเพลงชาตินะ ถึงซอย ครับ ครับ เขาเรียกธงชาติ ธงชาติ ธงชาติ
วิ่ง วิ่ง
วิ่ง วิ่ง หลบ หลบ รถมา รถมา หลบเร็ว เอ้า รถเลี้ยวไปแล้ว <laughs> เห็นรถมานี่ เห็นรถมานี่แม่นตาตี่เลยพี่น้อง ย้าน <laughs> แล่นเข้ากำแพง <laughs> นี่ถึงซอยบ้านแม่น้องสิงห์แล้วเนาะ ถึงบ้านแล้วพี่น้อง พี่น้องคนใดที่เข้ามาฮับชม เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องสิงห์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้อง มาเฮ็ดการเฮ็ดงานกะบ่ได้ไปไสพี่น้อง ว่างๆ ก็พาลูกพาน้องออกไปย่างเล่นเนาะ อุ้ย <laughs> ตกใจเนาะ <coughs> หน้าบ้านเพิ่นมีไฟ ขอบคุณหลายๆ เด้อ สบายดี <coughs> โอ้ย เอ้า สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง ฮอดแล้ว ฮอดแล้วเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สบายดี